เฮาภูมิใจคืออยู่ในครอบครัวอบอุ่น แล้วก็ซอยกันเฮ็ดซอยกันหาแล้วก็มันก็ภูมิใจอยู่ เงินเฮาก็เข้ามาทั้งสองข้างนายไสยงพ่อชมพู บ้านใหม่ท่าเจริญ หมู่เก้า ตำบลวังยาง อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม การทำไร่ทำนานี่แหละก็เฮ็ดกันทำไร่ทำนาก็ลงมาวางก็ได้แนวคิดก็เออ มันวางเนาะบ่มีงานมีการแค่ไปทำการทำงานมันก็เป็นลูกน้องเขาก็เลยคิดว่าเออมาปลูกการเกษตรดีกว่า ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผักเขือปลูกถั่วปลูกพริกปลูกผักคะน้าปลูกผักกาดดอกกะหล่ำดอกบรอกโคลีหมุนเวียนไปเรื่อยๆปลูกแตงรายได้แม่นบ่ก็ซอยหมู่นำจ่ายกันกินนั่นแหละก็ซอยตัวเองนำก็รายได้ก็เก็บไปก็พอได้พอใช้อยู่กับหมู่เขาได้หยังเราก็ได้นำหมู่อยู่แต่ว่าเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอะนะคือพลิกแผ่นดินให้เป็นเงินเป็นทองนะคือเอารัชกาลที่เก้าเพิ่นมาปรับปรุงมาบำรุงที่ดินน่ะนะคือคือปัญหาปัญหาหลักที่สุดก็คือคือน้ำแค่ปัญหาแนวอื่นนี่คือบ่มีคือคือรู้จักนะตัวการพืชการหยังนี่คือรู้จักว่าอืมตัวนั้นเป็นแนวนั้นตัวนั้นศัตรูเป็นแบบนี้แบบนี้รู้จักนะคือขาดที่สุดก็คือคือน้ำหนึ่งก็คือคือซักแล้วสองก็คือเขื่อนเขาก็มาเฮ็ดให้แล้วก็คือเอาตะปูนขึ้นมาคนบริโภคมักต้องการหยังเฮาก็เฮ็ดหมุนไปเรื่อยๆเออตัวนั้นหลายเฮาก็หยุดปลูกแนวตัวคนบ่มีปลูกผักนี่แหละหมุนหมุนเวียนไปตลอดคือยามฝนปลูกหยังปลูกถั่วนี่นึกลงถั่วแล้วนี่พฤษภานี่ก็เก็บถั่วเก็บถั่วปุ๊บผลลงมาเฮาปลูกข้าวโพดปลูกข้าวโพดปุ๊บซักหลองขึ้นมาหลองมันเป็นหยังหลองคือหลองมันนี่คือเฮ็ดหยังคือเฮาเอามะเขือแซมแล้วก็ทำลายตัวนี้ทำลายตัวนี้แล้วก็ปลูกปลูกข้าวโพดไปนำแล้วก็ลงมะเขือลงพริกคือขายยำมันอึดนะพอดีช่วงยามฝนก็น้ำมันก็ไหลลงไปเอาซักหลองขึ้นมาแล้วก็กาสิหมดผลปุ๊บเฮาก็เบี้ยผักกะหล่ำดอกบรอกโคลีกะหล่ำหัวพวกคะนองคะน้านี่ก็หว่านไปตามตามหลองข้าวโพดนั่นแหละก็ได้เก็บไปนำกันโรคแมลงนี่ก็คือพวกชีวภาพส่วนมากคือคือพวกกะหล่ำดอกคือหนอนตัวหนอนตัวหนอนผีเสื้อนะกะหล่ำดอกก็เคียนเอาเคมีลงก็ลงบ่ได้ พยายามการ การตัวนอนนะ กับไอ้แมงผีเสื้อนะผีเสื้อมันจะไปกลางคืน คือเอาเคมีไป ไปพ่นตอนที่แรกเลยแค่มันเป็นดอกเป็นอย่างแล้วก็หยุด ใช้ชีวภาพ แล้วก็น้ำ พริก น้ำพริกป่นเฮาเนี่ย ที่เฮาใช้บ่ได้แล้วคือเอาไปตำตำแล้วแสแสแล้วก็มาพ่นกลางคืน พ่นไล่แมงผีเสื้อนะ ที่มันเป็นหนอนนะแล้วก็มันก็เบาบางไป ทำไร่ทำนาเสร็จปุ๊บปั๊บเลยอยากให้มาปลูกผักหมุนเวียนคือปลูกกะหล่ำปลูกมะเขือมะเขือขายไปหมุนไปตามตลาดต้องการ ตามคนกินอย่างไรเกษตรกร มาหันปลูกตัวนี้ดีกว่านาแล้งมาดีกว่าเฮาสิ บ่มีงานเฮ็ดบ่มีหยังเฮ็ด อยากให้ให้พี่น้องนี่มาเฮ็ดคือกัน เฮ็ดไปขายไป ได้หลายบ่ได้อยู่ พออยู่พอกิน ก็พออยู่พอกินแล้วก็เก็บก็พอได้เก็บอยู่
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอวังยางนะครับ เข้ามาส่งเสริมกับเกษตรกรครับรายนี้ ส่งเสริมการใช้ชีวภัณฑ์นะครับ ในการใช้กับพืชผักที่เกษตรกรใช้นะครับ เพราะว่า เกษตรกรตัวเกษตรกรเองนะครับ จะ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็ได้ได้ไปขอคำปรึกษาจากสำนักงานเกษตรว่า มีวิธีการใดนะครับที่จะ ใช้สารอย่างอื่นที่ไม่ใช่สารเคมีมาช่วยกำจัดหรือว่าป้องกัน ศัตรูพืชของเกษตรกรนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอวังยางก็ลงมาส่งเสริมสนับสนุนในการผลิตนะครับ ในการใช้นะครับไม่ใช่แค่ใช้อย่างเดียวคือส่งเสริมให้สามารถผลิตด้วยตนเองได้นะครับเป็นสารชีวภัณฑ์พวก บิวเวอเรียนะครับหรือว่าสารไตโคเดอร์มานะครับสารสกัดจากสะเดาอะไรพวกนี้ครับผม ส่วนมากในพื้นที่ของวังยางเนี่ยเป็นดินลูกรังใช่ไหมครับ เกษตรกรก็จะใช้พวก อย่างเช่นพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับเข้ามาผสม ดินนะครับมาหว่านดินเพื่อปรับปรุงบำรุงดินในส่วนของที่เป็น ดินลูกรังที่มันมันจะสารอาหารจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกใช้ฟางข้าวนะครับเข้ามาปกปิดเพื่อให้รักษาระดับความชื้นของดินนะครับตรงนี้ที่เกษตรกรในตำบลวังยางใช้กันนะครับ
มันก็มีแม่ค้า
รับซื้อ
เรนู
ทะเล
แม่ค้านาแก แถววังยางเฮานี้แหละ บางทีก็มันหลายอหลีกะถึกช่วงมันฤดูนะเฮาก็ต้องออกขายคือกัน ตลาดวังยาง ตลาดท่าแร่ประจำไปท่าแร่ได้แม่นะ